วัดโมกมันขันธาราม ตำบลหนองขาว อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี
ก็ดูเอ่อเข้าไป YouTube ดูนะคะ งานกฐินสามัคคีวัดโมกมันขันธารามนะคะ เรามีเต็นท์เอ่อของขนมครกนะคะเอ่อจะมีเจ้าภาพขนมครกนะคะ ตั้งพุ่มมาหนึ่งพุ่มและ
คุณวรรณาก็สมสุข
คะสิ่งของของท่านลงแล้วก็
ทีสวัสดีครับมาจากจันทบุรี
ไปจัดเต็นท์ถ้าเกิดเต็นท์โต๊ะที่ท่านยังไม่ได้จองไว้ก็มาดูก่อนนะคะเราจะได้จัดสรร
ผู้ใหญ่วิทยาดูแลกำนันให้ดีนะ ขอบพระคุณ สาธุชนคนใจบุญที่มาวันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับแล้วก็ปลายเดือน
มานะคะจะอยู่ใกล้ๆกับร้านตั้งข้างๆกันเลยนะคะ
วันนี้
แล้วเราเห็นแล้วว่าเด็กเนี่ยจะมาแสดงโชว์นะคะ เด็กทั้งหลายแต่ละคนที่มาเนี่ยเป็นเด็กที่มีโอกาส
พี่สามล้อเดี๋ยวพยายามชิดด้วยนะเพราะว่ารถเขาจะได้รีบได้นะครับขอบคุณครับผมเข้าใจนะครับเรา
แต่ว่าเราก็ให้โอกาสเด็กนะคะได้มาแสดงโชว์ ในงานนี้เพื่อว่าเป็นจุดประชาสัมพันธ์ว่าหมู่บ้านโมกมันเนี่ยเรามีค่ายมวยนะคะสอนวิชา
ป้าอางกับพี่เล็กมาแล้วนะครับวันนี้ก็ ตั้งใจมาทำบุญให้กับวัดโคกมันนะครับ
และเด็กก็จะมา สิ่งที่สำคัญของกฐินสามัคคีในแต่ละปีคือภาพเซเว่นคือใครก็คือคนที่เราไปฆ่าเขาเราไปจี้เขาเราไปลักทรัพย์เขาเราไปทำร้ายด้วยจิตใจทำให้เขาเครียดเขาโกรธหรือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเขาล้มหายตายจากไปด้วยความแค้น
นะครับเดี๋ยวบอกคณะกรรมการเต้เอ้ยเต้เต้ดูถุงขยะหน่อยสิลูกว่าร้านไหนร้านไหนขาดพี่เต้มาดูหน่อย
ขยะอยู่ในศาลานะคะ
อ่า
จะอยู่ทางที่แม่ครัวจัดอาหารอยู่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวน้องเต้เอาไปให้เขานะครับครับครับขอบคุณครับมีอะไรก็มาแจ้งนะครับบางทีเราไม่ได้เดินไปเราไม่รู้นะครับเดี๋ยวแป๊บขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
สำหรับแม่ค้า ที่มาขายสินค้าก็ขอเชิญด้านในเพื่อไม่ให้ควันเกินนะคะ
เดี๋ยวน้องเต้ช่วยดูนะครับดูที่ดูนะเต้
แต่ถามที่เป็นเจ้าของโรงทานขยับด้าน นิดนึงนะคะ อีกนิดเดียวแล้วเดี๋ยวให้รถด้านหลังเนี่ยเขาได้รอคิวเอ่อจอด เดินออกได้นะคะขออภัยนะคะพื้นที่เราแคบมีจำนวนจำกัดนะคะ
อ่า ครับไม่เป็นไรเราจิตใจเราแบ่งปันกันเนอะเพราะว่าที่แค่ไม่เป็นไรสารวัตรกำนันยังดูด้วยนะครับคุณยังคุณรอดช่วยดูนิดนึงเรื่องของจราจร
สารวัตรกำนันติดต่อกำนันวิโรจน์ร้านค้านะคะ
วันนี้ มาในพื้นส่วนตัวนะครับครอบครัวนะครับ
เราก็อ่านได้ว่า
ก็ นะครับได้บุญได้กุศลกันนะครับทุกท่านนะครับก็ขอบคุณครับ
มาจากไหนครับ ขอเสียงหน่อยครับ มาจากออยค่ะ อ๋อ โรงน้ำมันที่อยู่
หนองขาว โอ้เยี่ยมมากครับมาตั้งแต่เมื่อเย็นมาเลยนะครับ โอ้ขอบคุณนะครับต้องแล้วร้านนี้นะครับ
มาจากไหนครับ อ๋อของเจ๊
นะครับโรงสีรังสรรค์และเจ๊มาครับ โอเคครับ ใจกุศลช่วยนะครับเหลือทางชุมชนของเราตลอดนะครับขอบคุณมากนะครับ โรงสีรังสรรค์นะครับ
ท่านกำลังครับ เห็นว่าเจเตี้ยนะครับ
จะได้เสร็จเร็วๆนะครับโบสถ์เราจะได้เห็นความงามนะครับเจ๊
โอ้โหเอาหน่อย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 อาย อายอายมาจากไหนครับ
โอ้โห ไม่ได้เลยนะครับอ้าวเจ๊หมูเจ๊หมู
สวัสดีพี่โอ้โหเจ๊แตนนะครับ น่ารักนะครับเจ๊แตนตอนนี้ยังหาแฟนไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ทั้งคู่เลย
เอาทั้งคู่เลย
โอ้โหนะครับ
ครับกำนันบอกว่าให้มาเยอะๆเราเรา
ป้ามาจากไหนครับ โอ้โห
มาจากเขาดินนะครับ
เอ่อเขาดินวัดวัดเขาดินอยู่หน้าวัดเลยล่ะ คุณน้องครับมาจากไหนครับ โอ้มาจากโรงพยาบาลพหลนะครับโอ้พนักงานหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คุณหมอครับเนี่ย โอ้โห
ไม่ใช่คุณหมอ
นี้เลย โอ้โหหมดแล้ว คุณรัตนาหมอโอ้โหครอบครัวนี้มั่งคั่งมั่งคั่ง
เอาพี่เอาหน่อยครับเอ้ยเอาอะไรมาครับวันนี้
วันนี้
ขนมปังมานะครับ
พี่สูงของเราครับกับ นะครับเจรัตนา เอาอะไรมาครับ
เตี๋ยว
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำขาว อร่อย
มากนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกใครทานก๋วยเตี๋ยวนะครับมาทางนี้นะครับวันนี้คนเยอะนะครับให้น้อยมากนะครับวัดใหญ่ วัดอารามนะครับ
มีคนเยอะนะครับสวัสดีครับ เอาอะไรมาครับ
ไข่ค่ะไข่เจียวค่ะ
ไข่เจียวนะครับซึ่งทำเป็นอยู่อย่างเดียวคือไข่เจียวนะครับ
ไข่แรงดีค่ะ
โอ้ สามไม่ได้ผลเลย ครับขอบคุณเจ๊เจ๊มาจากไหนครับ เอา อะไรอาย
มาจากพัทแท่นค่ะ
อ๋อ คนบ้านเดียวกัน ขอบคุณนะครับนะครับมาช่วยกัน นะครับขอบคุณมากนะครับ เจ๊ครับมาจากไหนครับสวัสดีครับ
เป็นจากไหนอันนี้เป็นน้องเจ้าอาจารย์ชูอะไรคะ
อ๋อน้องพระอาจารย์นะครับมาช่วยกันนะครับขอบคุณมากนะครับครับ น้องเล็กห้าสี่ ครับเอาอะไรมาครับวันนี้
อ๋อข้าวหมูหนามจ้าน้ำส้ม
น้ำส้มนะครับเอามาขอบคุณครับครับสวัสดีครับเอามานี้กระต่ายนี่หว่า โอ้ยกระต่ายสายบุญ โลโล ไม่ ไม่ไปแล้วอ่ามาจากไหนครับกระต่ายครับ
มาจากชุมทองครับ
อ๋อมาจากชุมทองญาติโกโหติกากำนันครับ นะครับกระต่าย สวัสดีครับขอบคุณนะครับมาจากไหนครับเนี่ย
มาจาก ท่าม่วงค่ะบางขนาย
ใครแนะนำมาครับเนี่ย
คะ
ใครแนะนำมา
คนงานคนงานตัดผักค่ะ
อ๋อเท่าแก่ครับว่าแล้ว ฮัลโหลครับมาจากไหนเนี่ย ไอ้ยะทำไมจริงๆคนรังจิต ฮัลโหลฮัลโหลคนรังจิตพูดหน่อย มาจากไหนครับ
รังสิตค่ะ
อ่ะดังๆหน่อยครับ เขาจะได้รู้ว่ามาจากรังสิตนะครับรังสิตค่ะ นะครับคนสวยขอให้เจริญรุ่งเรือง นะครับอันนี้มาจากไหนครับ
อาจารย์
ครับ ครับเจ้าถิ่นครับเลี้ยงลอดช่องนะครับ
ขนมจีน
ทางนี้อะไรอะไร
ขนมจีนจ้า
ขนมจีนด้วยเรียบร้อยนะครับเหลือแต่หม้อนะครับ เจ๊ต้อยมาจาก เจ๊ติ๋มเจ๊ต้อยนะครับอ๋อนะครับน้องช่างอ้วนน้องขาวนะครับก็ขอบคุณนะครับนะที่มาร่วมงานนะครับสวัสดีครับ เอาหน่อยครับ สาธุนะครับขอบคุณมากเลยครับ เอ่ออนุโมทนาด้วยนะครับทุกคนนะครับ
ยากินนะสิเด็กไม่ต้องกิน
ได้ครับพี่ทีนี้ก็ไปได้นะครับวันนี้เพิ่งเปิดใหม่ๆอีกหนึ่งครัวนะครับกำนัน ข้าวแกง
มีนี่
เอาเดี๋ยวปีหน้ามาใหม่ที่นะครับร่วมกัน ให้เสร็จนะครับ
มายังมายังมายัง
ถ่ายไม่เห็น ถ่ายไม่เห็นเป็นคนไม่เห็นคนแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่หมี่อ๋อ
อ่า อ่า แจมแจม
ชิมเลยอ่ะ
เออแจ่มจริงๆขอบคุณนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่นะครับ อันนี้
มาจากไหนครับ
มาจากไหน โอ้โห คนวีเอ้ยสาวัตรคนวีหน้าตาดีจัดสาวัตรมาดูเร็ว นั่นน่ะดูดิคนวีวีวีเตา นี่ขนมปังเหรอครับ ขายใช่ไหมเนี่ย เพื่อจะก่อไฟใช่ไหมตื่นสายน่าดูเลยเนี่ย นะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวปีหน้ามาร่วมงานใหม่นะครับสวัสดีครับ อ่าอันนี้ก็จับนะครับใกล้หมดแล้วนะครับมาจากไหนครับเนี่ย อ๋อ คนลูกบ้านนักพวกมัน ขอลาขอถอดจรัน
อันนี้ครัวคุณวีดครัวคุณวีด
อ้าว
ใกล้ปั้นคุณวีดตรงน้อยคุณวีด
อ่ะครับขอบคุณนะครับครับเจ๊เขาน้ำมานะครับแนะน้ำเย็นเจี๊ยบนะครับก็ขอให้เจ๊ร่มเย็นเหมือนดั่งน้ำนะครับที่นำมาเลี้ยงชาวบ้านนะครับก็ขอให้เจ๊นะครับทำกิจการลูกน้องเยอะแสดงว่าเจ๊ต้องเป็นเจ๊ใหญ่แน่ๆเลยนะครับลูกน้องเพียบ เจ๊อยู่ไหนครับ อยู่ท่าม่วง อ๋อนะครับมาบ่อยไหมครับงานบุญเนี่ยครับเจ๊ โอ้นี่แหละเจ๊ถึงได้มีบุญบารมีเยอะมีลูกน้องเยอะคุณดูนะจ๊ะ ยูทูบจ้ะลูกชิ้นมาจากไหนครับ อ๋อห้วยนคราชขอบคุณนะครับที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับผมขอบคุณครับ โอ้โหเขามาจากเทพเลยว่าแล้วหน้าตามองดูมีสง่าราศีเหมือน เจ้าของร้านทองโคตรแห่ง <laughs> ขอบคุณนะครับ อันนี้อันนี้จากไหนครับเนี่ย
นี่ค่ะทีมเดียวกัน
อ๋อมาจากกรุงเทพด้วยกันนะครับ
ทีมเดียวกันค่ะ
นะครับขอบคุณนะครับจากทุ่งทอง นะครับ ยังไม่เอาครับเดี๋ยวก่อนนะครับขอบคุณมากนะพี่ จะไม่รู้จักเลยเนี่ยลูกบ้านผมนะเนี่ยหมูที่เป็น นะครับเดี๋ยวเจอนะครับ ทักทายได้เพราะว่ากำนัน
เฮ้ขอให้ถ่ายถ่ายรูปได้ดิ
อ๋อ ร้านพวกกันเอา ท่านสารวัตร มาจากท่าล้อนะครับท่าล้อ โอ้ ขอบคุณนะครับวันนั้นเจอกันวัดใหญ่บอกเดี๋ยววัดพวกมันมาแน่ อันนี้ ครับ โอ้มาจากไหนครับ อ๋อมาด้วยกันท่าล้อนะครับขอบคุณนะครับทีมงานท่าล้อครับอาป้ามาจากไหนครับ โอ้โห ท่าล้อนี่สายยาวเลยนะครับมาเยอะโอ้โห ขอบคุณนะครับท่านนำทีมมาด้วยสาราวัดนะครับท่าน
นี่มายาวเลยนะครับขอบคุณนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับยายอยู่สักร้อยไหมนะ ยายสักร้อยนะ
อร่อยค่ะ อร่อยอร่อยทุกอย่าง
นะครับอร่อยทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่าชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อยอร่อยทุกอย่างเลย แถวนี้พื้นนี้อร่อยทุกคนเลยครับนะโอเค
ทดสอบ
ขอบคุณ
ทดสอบหนึ่งสอง
ครับ
กราบที่สองกราบครูบาอาจารย์ กราบที่สามกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพและบูชา นั้นยิ่งยง มีพิษสงเยี่ยงนาคา ถึงเล็กก็เล็กป่าพันลูกหม้อว่ายอดคน มีพิษทั่วสารพางตลอดล่างสองเท้าสองเข่าสองศอกและหนึ่งศีรษะแต่ยังมีประสิทธิภาพ
ห้วยตะลุงอ่าพี่เก็บนิดนี่นะครับช่วยกันอ่ะพี่เก็บพี่สีอีกนิดนึงตั้งนะละพี่ติ้งตั้งอ่า นี่นะครับวันนี้ทุกคนมาด้วยรอยยิ้มนะครับมาด้วยความจริงใจ วันนี้นะครับทางคณะกรรมการของวัดโมกมันต้องขอกราบหกสิบบาทขอกราบขอบพระคุณท่านด้วยความจริงใจนะครับและก็หวังว่าอนาคตท่านกลับมาที่วัดโมกมันแห่งนี้โดยเร็ววันขอกราบขอบพระคุณครับท่านนะครับนะครับอันนี้ก็พวกเราเน้นว่าวัดโมกมันของเราไม่ไกลเกิน
ไกล
ค่อยๆเดิน
หน้าศาลามันเล่นอยู่ครับ
อ่าได้เริ่มทยอยเดินโอ้โหวันนี้เรา
เดี๋ยวรอชุดหลังนะครับ
เอ่อ
เวียนเวียนรอบพระพร้อมกันนะครับ
วัดโมกมันของเราไม่ไกลเกินความฝันความฝันแน่นอนนะครับปีนี้ถือว่าสาธุชนคนใจบุญช่วยมากันหลายสถานที่นะครับก็ยังให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ที่ได้หยุดก่อนนะครับหยุดหยุดนานๆก่อนที่ได้ไอ้จุกช่วยบอกด้วยให้ที่ได้หยุดก่อนนะครับเพราะว่าท้ายขบวนอยู่เยอะนะครับ โอ้ปีนี้มากมายครับได้เยอะเพราะว่าใครๆเป็นวัดโมกมันก็สงสารครับซึ่งเป็นวัดเล็กๆนะครับ ช่วงนี้ก็ ทุกท่านก็รู้จักกันเยอะแล้วนะครับหวังว่า
เพราะว่าเวลาที่เรา ลงสื่อไปนะครับเขาก็จะเห็น
เราก็
พุทธ
ผู้ทำบุญช่วยช่วงนี้ผมว่ายังไม่สายนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดพุ่มกฐินนะครับก็ติดได้เลยช่วงนี้
ได้เลยครับทุ่งไหนก็ได้ครับแล้วแต่ความสะดวกของเรา
ใช่ครับใช่ครับ
ชุดรุ่นใหม่ก็เราเข้าวัดได้เลยนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าหนึ่ง
ขอบคุณนะครับทั้งกำรน ถ่ายภาพสวยๆนะครับก็เพื่อที่จะลงสื่อดูแลด้วยนะครับ ครับพาล้อนะครับห้วยนักรัฐมาหมดแม้กระทั่งซุ้มอาหารปีนี้เราก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับ
โอ้แต่ปีหน้าเยอะกว่านี้ครับผู้ใหญ่ผมได้ข่าวมาแล้วว่าเออใครๆก็อยากจะไปช่วยวัดม่วงมันครับตอนนี้ซึ่งวัดม่วงมันก็เป็นวัดที่สามของตำบลหนองขาวนะครับซึ่งเป็นวัด
ขอบคุณนะครับก็มาช่วยกันนะครับนำอาหารมาเลี้ยงแล้วก็นำพุ่มกฐินมาเพราะว่าท่านพูดไว้ได้น่าน่าสนใจบอกว่าณวันนี้ทุกที่ก็มีโบสถ์กันหมดแล้วนะครับแต่วัดนี้ยังไม่มีโบสถ์เลยเพราะฉะนั้นเราต้องมาช่วยกันนะครับคำพูดก็ทำให้เรามี โอ้โหนี่เห็นภาพทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสแม้กระทั่งกรรมการวัดนะครับตัดให้วัวอย่าง อย่าง
ที่รันครับที่รันเป็นคนเช็คนะครับถ้าได้สามรอบก็ที่รันก็เดินออกได้เลยนะครับเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องก็ก็จะได้ทราบว่าครบสามรอบแล้วนะครับต่อเลยครับผู้ใหญ่ไปช่วย
คุณพี่ ลำไยรักษากินนะครับพี่วรเศรษฐ์แตงโตนะครับตะลุงก็มาร่วมกับพวกเรานะครับก็ วันนี้ เป็นแล้วเรามีช่องว่างเลยนะครับนะขอบคุณพี่นุ่นด้วยนะครับคุณปิยาจาก ร้านที่โตที่นี่นะครับทุกองค์กรทุกหน่วยงานที่เดี๋ยวที่ประชาสัมพันธ์มานะครับก็ นะครับเพราะว่าวัดแห่งนี้นะครับปัจจัยเยอะและเราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าอนาคตต่อไปวัดพวกมันไม่ไกลเกินรอนะครับถ้าเรา ได้โอกาสที่มีคนมาร่วมบุญกับตรงนี้วันนี้ต้องขอครับ สามรอบแล้วครับ สอง ผู้ใหญ่ดูที่ว่าผู้มานั่งของใคร
อ่าอันนี้มุกใครครับที่อยู่
อัพไฟขอเพลงของพวกเราเดินไม่มีเพลงเดินไม่ได้
ตรงนี้
จากไป
อ่ามุกใครครับที่อยู่ตรงเต็นท์นี้นะครับ อ่ายังไม่มีใครได้ อ่า
เดี๋ยวกรรมการครูช่วยกันขอบคุณท่านผอ.วิสัยกัวพิษด้วยผอ.โรงเรียนวัดอินทรามนะครับท่าน ที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ ท่านผอ.ก็เป็นคนหนองขาวนะครับ ผมเชื่อแหละครับว่าพรุ่งนี้ต้องมีข่าวดีนะครับไม่กำนอนกับกำนันไม่กำนอนกำนันดอนกับใครต้องถูกรางวัลกันบ้าง
นักทีมนะครับเตรียมถุงไว้ด้วยนะ ครับเตรียมถุงแล้วก็หนังกระติกพวกด้วยผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ดาราครับเตรียมถุงไว้ด้วยนะครับ
นี่นะครับคือ
เดี๋ยว เวลาที่เราได้นับเงินนะครับ
ความศักดิ์สิทธิ์นะครับเราจะเห็นว่าฝนเริ่มแล้วขอบคุณน้องเทศบาลด้วยบันทึกภาพสวยๆ
เตรียมถุงไว้ด้วยครับช่วยกันครับ
ขอบคุณท่านผอวิจัยด้วยผอโรงเรียนวัดอินทรามโกวิทอินทราธรที่มาร่วมงานกับพวกเราขอบคุณหลายๆองค์กรหลายๆหน่วยงานที่ให้ความ
คณะกรรมการ
ร่วมมือร่วมใจวันนี้เป็นอย่างดีทุกๆเลยวันนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่น้องเรานะครับทางวัดก็จะ ดำเนินการตาม แผนที่เราได้กำหนดเอาไว้ซึ่งก็ คิดว่าไม่นานเกินรอขอบคุณพี่น้องสมุทรปราการแจ้งยืนยันมาว่าปีหน้าแน่นอน โอ้โหฝนมันรู้นะครับพี่น้องนี่คือความศักดิ์สิทธิ์นะครับตอนที่เราเวียนแล้วฝนเริ่มทยอยแล้ว เท่ากับฝนให้เป็นน้ำมนต์จากเทวดาก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณโอ้โหพรุ่งนี้นะครับขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ที่ดินด้วยนะครับ นี่แต่ละพุ่มมาด้วยความยิ้มแย้มขอบคุณน้องกุ้งนะครับลูกสาวป้าจีนะครับไม่เลยไม่เคยลืมนะครับ สายบุญขอบคุณพี่แก้วนะครับ ตอนนี้ฝนแทบจะรู้เลยว่าเราเสร็จแล้วฝนก็โปรยปลายมาขอบคุณพี่มั่นนะครับวันนี้ทุกทุกนะครับเรา โอ้โหดูนางรำนางยาวนงยาวงามขำโอ้โหรำสวยจริง นะครับหลายพุ่มหลายกองเดินมาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับวันนี้เรา คิดว่ามาร่วมอนุโมทนาบุญในส่วนของทอดกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วัดโคกมันขันธารามกันขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอาชีพหน้าที่การงานที่มั่นคงคิดหนึ่งสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนนะครับและก็ขอให้ท่านเป็นบุคคลที่เจ๋งต่อไปโอ้โหดูสิครับ สุดท้ายแล้วฝนเริ่มโปรยไปโอ้โหนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของวัดโมกมันขันธารามนะครับ ตอนนี้ ศาลาของเราแน่นนะครับและก็ที่สำคัญขอบคุณโรงทานด้วยนะครับตอนนี้ถึงว่าจะบางท่านหมดแล้วนะครับบางท่านเดินทางกลับเดี๋ยวถ้ายังไงมาเอาของที่ระลึกได้นะครับเป็นของที่ระลึกติดไว้นะครับเพื่อเป็น อะไรเล็กๆน้อยๆจากคณะกรรมการในชุดนี้นะครับ ทุกคนมาร่วมในส่วนไหนก็แล้วแต่และที่สำคัญอย่าลืมนะครับวันนี้ขอบคุณโรงทานทุก โรงทานเลยที่นำมาเลี้ยงกันนะครับผมเห็นแต่ละร้านเนี่ยโอ้โห
อ่า
เต็มไปด้วยจิตใจ
อ่าพี่ดัน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าภาพกฐินปีนี้นะคะจากวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ธัญบุรีนะคะรวมไปด้วย
ใจไปทาง และที่พร้อม
อิมินา สักกาเรนะ พุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะ อาภิปูชยามะ ข้าพเจ้าบูชา พระพุทธธรรมพระสงฆ์ พร้อมด้วยเครื่องสักการะพระอาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
โตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
เป ระเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุเอเตกตินะจีวา ทุสังอาเทิน
สาธุ หมดตอนนี้ เอามาจับแล้วก็ได้ครับเอา อ่าโยมรับเลยครับเดี๋ยวเสร็จแล้ว ถ้าโยมก็ได้รับแล้วก็เอามาได้
เริ่มต้นที่ สองร้อยบาทครับอ้าว
กำนันถามก่อนว่าเนี่ยพันแล้วมีใครให้มากกว่านี้ไหม
อ้าวลอตเตอรี่ใบนี้นะครับรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งนะครับหนึ่งพันบาทมีคนให้แล้วใครจะให้มากกว่านี้ไหมครับ หนึ่งพันแล้วนะครับมีใครให้มากกว่าไหมครับ อ้าวนะครับไม่มีนะครับ